ใช่ครับมันเป็นเกมที่เล่นกันตั้งแต่เมื่อคืนเล่นกันยันเช้าอะ ของจริง
เหมือนที่รักจะเศร้านะแต่ที่รักก็ไม่ได้เศร้า
ไวมากนะ
อะ เฮ้ยนะต้องหาคนดูแลใจใหม่อ่ะนะ
ผมรักที่รักผมแล้วครับไปพวกคุณไปไหนก็ไป
ไม่ ไม่ให้ละพูดอย่างนี้ไม่ให้ละ
ที่รักไม่อยู่ตั้งนานขอกอดก่อน
เอากอดก่อนไม่ได้เหรอ
ที่รักคนไหนคนนี้หรือว่าคนนู้น
เดี๋ยวพาไปเจอที่รักอีกคนมาเร็ว
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
ไม่ไปแน่นะ
ไม่ไป
แน่นะ
แน่
แน่ใจแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเขาไปทำงานแล้วนะ ไปเร็วไปด้วยกัน
ไม่
ไปเร็ว
ไม่เอา
ไปเร็วครับไปเร็วมาพาไปดูเร็ว
เขาไม่ไป
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไปคะ
กางเกงสีดำเลขอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ไปครับ
ไอ้นี่ไงที่รักอยู่ไอ้กางเกงสีครีมที่ที่รักเคยใส่คู่เขาสีเหลือง
มันไปอยู่ไอ้ที่มัน
14หรือ 16
ใช่ ไอ้ที่มันมีสีฟ้าด้วยอ่ะ
เขาถามอีกทีจะไปไหม
ไม่
เขาบังคับไปเร็ว ไปอะไรมาร์คน้ำมาแล้วมันจะพาไปดีนาด้วย จะไปไหม ไม่ไปเขาจะไปหน้านาเขาพาไปที่รักอีกคนไปสวัสดีแล้วนะ
ไปเลย
โอเค
แค่ไหนคู่กัน
ไปเอาหมวดขึ้นมา
เฮ้ย
เลื่อนไปอีกประมาณ2ตัว
ไหน เนี่ย
จะไปดีเดี๋ยวต้องให้จี้ไป
เดี๋ยว
จะให้ฉุดไป
ฮะ ไปแล้ว
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
มึงดูดิคนบ้าเลยคนผู้ชายคนเดียวสาว3คนไอ้สุดจริงพี่กูอะ
ปากดีไอ้สัตว์ล้อ
ชมเดาด่าเฉย เสียใจไปก็ได้วะ
เร็วครับเร็ว เห็นไหมในที่สุดก็ขึ้นมาลงไปเลย
ได้
ลงเอาลง ถ้าเขา1 10แล้วไม่ลงก็ถือว่าหายแล้ว
น้ำดีน้ำ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เดี๋ยวหายแล้ว เล่นตัวจังเลยนะเราวันนี้ เจอนักมวยมากเกินไปใช่เปล่า
นอกใจ
เจอนักมวยมากไปใช่ป่ะหรือต้องให้เป็นนักมวยด้วยไปเปลี่ยนเป็นนักมวยไหม
นักมวยอะไรนักมวยอะไร
เขาไม่มีกล้ามป่ะเขาไม่เป็น
อะไรเขาอยู่แต่กับป้าป่ะ
เขาไม่ใส่ซิกแพคเลยป่ะ
อยู่แต่กับป้า
เขาไม่ใส่ซิกแพคเลยป่ะ
เขาอยู่แต่กับป้า นักมวยอะไร ไม่เอา แล้วเธอ
เธอ
มีแฟนคนเดียวเว้ย เราจะตบมันใครไหน
บอกตรงไม่อยากกระทืบคนแก่หรอกเอาจริง
เออเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาจริงไม่อยากกระทืบคนแก่หรอก
ฮะ
ไอ้ตัวนี้กูควรทำไงวะ
ฮะอ่ะเอา
เด็กปากดีไอ้เหี้ย แล้วมันเป็น MG ด้วยกูต้องทำไงบ้างวะกูลากหายได้ไหมเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
เอ้ย
แน่ดำเฟี้ยวมีไม้กอล์ฟดำเฟี้ยวนะไอ้แก่
เฮ้ยแจ็คนี่นะผม
นั่นไล่ตีอีกแล้วไล่ตีอีกแล้ว มือยังไม่ออกจากอกคิดจะถือไม้กอล์ฟ
เด็ก
โอ้ยนะ
ตาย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 จริงตายจริงคนแก่วิ่งไล่ระวังข้อเข่าเสื่อมนะลุง
มานี่มานี่
ไม่ได้แดกกูหรอกเรียบร้อยเหี้ยตาไม่ค่อยดีก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
ไอเด็กคนนี้ไม่ปาก ไอ้สัสไอ้
เอ็นจีกันที่14ก็เงี้ยแล้วนะ
มันเลยเหลือ13เท่าเดิมมันสัตว์เชื่อกูเหอะ
ใครอ่ะ
เออนี่ไงคุณชุดคู่เขา
ไหว
ไอ้นะสวัสดีนะด้วยนี่
นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เอ้านัทนี่นัทนี่
เฮ้ยอันนี้คนที่เกียร์ คุยด้วยไม่ใช่
เป็นน้อง
โอ้ยลุงอย่าไปยุ่งกับเขามากลุงอย่าไปยุ่ง
ฮะ
ค่ะเป็นน้องสาว
สเปคหนูแบบไหน
ฮะ
สเปคหนูว่าไม่ใช่ลุงแน่นอนนะคะ เข้าใจไหมคะ
ปากดี
อยากไปด้วยเหรอ
เอ้ยเอ็นจี
ไอ้ลุงแม่สับเกาะขาโดนหน่อยดิ
แวน
ออนตีนะสัตว์
ไม่เปลี่ยน
ไม่อยากอ้อนตีไม่อยากอ้อนไม้
ทำไมต้องเปลี่ยน
แล้วทำไมต้องมาใส่ชุดคู่
อะไรชุดคู่อะไร
มันเหมือนกันแต่แค่คนละสีไป
อะไรชุดคู่ต้องสีเดียวกัน เออคนละสีนะ หึงเหรอคือเราหึงเหรอ
ใช้ดูกางเกงดิตัดกันด้วยเห็น
ใช่ไหม
นะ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 
ว่าไง
เพิ่งปฏิบัติธรรมเสร็จเหรอเพิ่งมา
เป็นที่อะไร
อันนั้น
แวน
ว่า
ไปเปลี่ยน
อะไรมันไม่ใช่ชุดคู่
ไม่เอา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 ไปเปลี่ยน
แต่มึงไม่ได้อยู่แก๊ง NG ในคนที่14นะ
อะไรนะ
ไม่
เออพี่แจ็คนี่พ่อเลี้ยงพี่เฉินนะ
นี่พ่อพี่เฉินเหรอ
ไม่
พ่อเลี้ยงพ่อ
อ๋อกูนึกว่าแก่ตายไปแล้วคนนั้นอะ
ไม่เปลี่ยน
มีชีวิตมันเดินอยู่ได้ยังไงวะ ดูหัวดิหน้าเหลื่อมใสสุดๆ
มึงด่าเฉินอะไรเหี้ยตัวพันกูไอ้
เออจริง
ไม่ของน้าเลื่อมใสอันนั้นร้านสุด
ๆอ้าวตัดปากดีเหรอที่พี่แจ็คไอ้สัตว์
สักทีแล้วมึงไงไอ้เหี้ย
อีธานฮาวผมชื่ออีธานฮาว
ครับนะ
คุณแล้วก็ที่คนในแก๊งตำรวจเฮ้ยมันก็ไม่มีปัญหาดิถ้างั้นน่ะ ไม่หายได้เลย
ไม่นะเราจะไม่เอากันถึงตายนะนะ
เอามึงแน่
No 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 no
รับคนใหม่เหอะไอ้สัตว์เสียนะไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นสล็อตล็อกกับเขา
อ๋อละอ๋อละอ๋อละ
เหี้ยอะไรเลยกูบอกไอ้เฉินบอก
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ได้นะไม่ได้นะไอ้แก
อีปากโคตรดี
ปากโคตรดีเลยว่ะแม่
แซ่บเลย
ปากดีปากดีจริง
ไอ้เหี้ยทุกคนจะไม่เห็นใครปากดีกับกูขนาดนี้เลยเนี่ยไอ้
ปากดี
อันน้าไม่ใช่พ่อผมนี่
แล้วจะมีก็เฮียดำที่มาสู้มาตอนนี้ อันนี้นายคน
รู้จักว่าแจ็คปากซิ่งอะครับนะ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กมาสู้แล้วเหรอ
ไอ้โจ๊กเหรอไอ้โจ๊กมันนั้นยังไม่ได้สู้ยังไม่ได้สู้ไม่ได้เจอครับโจ๊กไม่ด่ามัน โอ้ยคนนี้อ้อนนะ
แซ่บไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเหี้ยเป็ดไอ้สัส
ใช่ เผ็ดอยู่แล้ว
ไม่ต้องปรุงบอกว่าพริกทั้งถุง ยืนกอดอกแอคแล้วน่ะหาเมียเหรอเมียทิ้งเหรอ
ลงมาหดไหมสักหน่อยเปล่า
เฮ้ยมึงลองพูดเองเจ็บเองนะไอ้แจ๊
เอออยาก
No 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 คือผมอะ strong อะเขา
อะไรอะไร
อะไรทำไมอะทำไมอะทำไมอะ
อะไร
ทำไมอะ
เด็กเหี้ยมาดิลงมาไอ้สัส
ก็ผมก็รู้อยู่แล้วผมเด็กเฮี้ยผมเฮี้ยสุดตีนด้วย
เออลงดิลงดิอยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้าเอาดิ
ระวังลื่นเอาไม่ทำร้ายกันเองนะคะ
ดีดีปากดีด้วยเออพี่ยักษ์ลงมาหดดิอยากเห็นว่ะ
อยู่นานๆนะ
เอาดิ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 
ฮะ
เอาดิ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 
โอ้ยผมตายช้ากว่าน้าอยู่แล้วเพราะน้าเด็กก็แก่ตายแล้วครับ
คำว่าแก่ต้องคำว่าแก่
เออ
ไม่เขาไม่แก่ตายแต่พี่ตายเลยไง
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ตายด้วยตีนนะครับผมพออีธานฮาฟค่ะคนบ้าชื่ออีธานฮาฟ
เอาใช่ไหม
ถ้ามึงอยู่คนละแก๊งมึงได้รู้จักกูหนักๆแน่
บอกเลยว่าก็เพราะอยู่แก๊งเดียวกันเนี่ยครับ ถึงกล้าฟ้าครับไม่งั้นปากก็ไม่ซิ่งหรอกครับผม
แก๊งเดียวกันเดี๋ยวกูขออนุญาตอะไรเฉินพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนยาหมดยัง
นายอยามาเมียงประใส่ผมนะ
ยาหมดยังก่อน
อะไรนะเฮีย
ยาหมดยัง
หมดแล้วครับ
ไม่ไหว
ทุ่มหนึ่งครับนะประมาณทุ่มไปนอนโรงพยาบาลก่อนได้ไหมเลือดไม่เต็ม
ยาขายหมดแล้วครับ
โอเคได้เดี๋ยวว่ากันไปนอนโรงพยาบาลก่อนได้ไหม
ไอ้มังกร
ไงพี่แจ็ค
สวัสดีไอ้แก่นี่ดิ
นะ
Yo motherfuck bro
เอานะ
ดู
กูว่า NG จะหายไปคนหนึ่งแล้วแหละ
เขาไม่เอากันถึงตายหรอกนักสู้อ่ะ
น่าไปโรงพยาบาลนึงไอ้แบงไปโรงพยาบาลป่ะ
ไปดิไป
พี่แว่นเปลี่ยนชุดไหมอ่ะ
เปลี่ยนไหมอ่ะ
ไป
ไม่เปลี่ยนหรอก
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่เปลี่ยนหรอกไม่เปลี่ยนหรอกโว้ยไม่เปลี่ยนโว้ย
ไปเอา
เดี๋ยวก็ตอบ
ไม่เปลี่ยนโว้ย
ครับน้อง
โอ้ยโอ้โหคุณ
เมื่อวานผมกับพี่โอ้ยผมพวกผมโอตีกันตอนนี้กันอยู่แล้วครับอย่าคิดมาก
เอาดิไม่เปลี่ยนพูดทั้งวันนะวันเนี้ย
พูดเรื่องอะไรมันก็ไม่ได้แต่
ให้ไปเปลี่ยนชุดไม่เอา
แล้วมันคือคู่ตัวไหนเนี่ย
เอาทำไมมันก็แค่สลับสีกันอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่
ไม่เอา
มันก็ไม่ใช่คุณคู่ไงครับ
ไม่เอาไม่เคยพูดคู่แค่คนละสีไม่เอาแม่งกระทืบแม่ง แม่
ไม่ โอ้ยโอ้ยแม่ง
ไอ้แวนตัวมึง
แม่งไล่ไม่เปลี่ยนชุดโอ้
แล้วไม่เป็นหมอด้วย
ไม่เปลี่ยนด้วยเอาง่าย
ไม่เป็นหมอแล้วตอนที่ไหนใช้ครับ
ไม่เปลี่ยน
ใครนอนบ้างเนี่ย
มันไม่ใช่ชุดคู่สีเหมือนกันไหนอะ
นอนหมดเลย ไม่
ไม่มันก็ไม่อะก็ไม่เหมือนกัน
เออทำน้องมัน
435ครับ
นะครับนอนหรือเปล่าสองคนอ่ะ
ไม่นอน
ขีดเดียวไม่เป็นไรหา
ทีเดียวเอง
หมอครับนอนเตียงหน่อย
นี่งั้นนี่ครับหมอผมจ่าย3 คนเลยมาใกล้ก่อน
มิลิน
อะไร
เชื่อป่ะอยู่ด้วยกันทุกวันเลยไม่น่าถึงนะ
ก็ไปยั่ว
เดี๋ยวเมื่อผมเดี๋ยวมา นี่ไอ้นายรู้จักมิลินอยู่แล้วปะใช่ไหม
ยังฮะ
นี่มิลินครับนี่แฟนพี่เอง
สวัสดีค่ะพี่สาวคนสวย
เขาไปติดทหารมา2 ปีมั้ง
ใช่ ไปแอบนัวผู้ชายในกรมอ่ะ
เอ้ยสุดยอดไอ้แวนมึงชุดคู่พี่น้องชายไม่ต้องมีเลย เดี๋ยวมึงแต่ชุดคู่พี่อย่างงี้เรื่อย
ๆเอ้ากลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว
หมอครับเอาขึ้นหน่อยครับหมอ
นึกว่าติดทหารยาวไปแล้ว
นะ
ใช่เดี๋ยวไปอีกเอางั้นอ่ะ
ไปอีกจริงปะเนี่ย
ไม่ไหว
เขาจะได้เคลียร์คิวอยู่
ไม่ไหว
ไอ้แวนเดี๋ยวมีช่วงหนึ่งพี่พาไปเป็นนักมวย NG เฟี้ยวซิกแพคมีกล้าม
จ้าจะเต็มอยู่
ไม่แต่ตอนนี้ผมกำลังดูดวงให้พี่แจ็คอยู่
ทำไม
รู้สึกว่าพระศุกร์จะเข้าชีวิตชะตาแม่งกำลังจะขาด
ไม่เป็นไรก็ถือว่าให้ลองของมันไปให้นารู้จัก NG ที่14งานนี้จะไม่เอี่ยว
เดี๋ยวไปเล่นดิอะไรอ่ะ
ขอเมื่อแป๊บนึงนะ
อะไรน้องคนนี้ เฮ้ย ไม่เปลี่ยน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  เอามา100,000เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
ไม่
เอามา100,000เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
หมอครับหายดีแล้ว
ไอ้ไรฉัน
อ้าว
ไม่แต่อยู่ด้วยกันทุกวันเลยนะ
เต็มแล้วเมื่อแป๊บนึง อุ้มหน่อยดิเอาก็ได้
ไม่เดี๋ยวอุ้มเองเดี๋ยวอุ้มเอง
ไม่
ทำไมแอนอุ้มได้ฮาเลยมั้ง
มิรินดาแฟนตาเป๊ปซี่
ไม่ดีเฉยๆไม่เอาล่ะ
ไอ้แวนรอบนึงเรียกช่างมาซ่อมนี่ก็ได้ ไอ้แวนเรียกช่างมาซ่อมที่นี่เอา พี่ซ่อมด้วยเดี๋ยวพี่มา
ไปเลยไป
ไม่จะบอกว่าอยู่กันทุกวันเลยวันละ12 ชั่วโมงอะ
ปวดฉี่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกก็แค่คนแก้ว
อ้าว
ก็แค่ตัวสำรอง
โอ้โหปากดีด้วยดิ
ก็คือตัวจริงมาแล้วอะค่ะเข้าใจปะตัวสำรองก็หลบไปได้แล้วนะ
จ้า
จ้า
นี่เล่นไงตัวสำรองหลบไป
ไม่ใช่
ก็ตัวสำรองได้อยู่เยอะกว่าตัวจริงเหรอคิดเอาดิ
อ่ะก็คือไม่อยู่ก็คือมาแกล้งแก้เหงาไงใช่ว่าที่ต่อจากนี้ก็คือว่าหมดละก็คือไม่มีบทแล้วนะ
ไม่ตัวสำรองอยู่เยอะกว่า เพราะฉะนั้นตัวจริงหลบไปตัวสำรองจะขึ้นเป็นตัวจริง
ถูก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 กันพูดดีว่ะ
เขาโดนลุมว่ะ
ไม่เป็นไรเราอุ้มเขาอยู่
ใช่ที่มึงทำไงหรอ
รู้สึกว่าไม่ลินพูดเยอะขึ้นไหมมาเนี่ย
เนี่ยก็ได้วะ
อ้าวไม่เอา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 
พี่น้องแหวนแกล้งเขา
ตลก
พี่น้องแหวนแกล้งเขา
อะไรมึง
อะไรมึงอะเอา
พี่น้องแหวนแกล้งเขาเว้ย
ก็ไม่รีไล่กูเปลี่ยนเสื้อกูไม่เปลี่ยนทำไมอะกูไม่เปลี่ยน
ทำไมอะทำไมอะ
ก็กูไม่เปลี่ยนไงก็กูไม่เปลี่ยนไง
ทำไมมึงก็ไปเปลี่ยนดี
ก็กูไม่เปลี่ยนมึงเอา
มึงมาใส่ชุดคู่กับเฮียทำกูทำไม
แล้วกูเฮียอะไรมึงอย่าหลอน
ทำไม
มึงดูสีเดียวมึงดูนี่สีเดียวกันเปล่า
ไม่มึงไปเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะ
ไม่เปลี่ยน
แกล้งเขาตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลแล้ว
โอ๊ย
ไม่เห็นพี่แจ็ค
มึงแยกความรักเฮียไปจากวิลีเนาะ
ก็
เราจะเล่าตอนไหน
ทำไม
อุ้มไปไหน
เอาง่าย
นี่มันที่ของวิลีรู้ว่ามีสิทธิ์มาใส่เสื้อคู่นะ
เสื้อคู่เฮียอะไรสีเดียวกันไหมสีเดียวกันไหม
มึงทำไมมึงทำไมไอแวน
เหมือนไอ้นี่เลยหยินหยางแบบขาวดำอ่ะ
จริงเหรอพี่มาตอนไหน
ใช่เนี่ยสลับกันที่รักอันนี้แหวนตัวสำรองใช่ไหมที่รักแก้เหงาตอนที่เขาไม่อยู่ใช่ปะ
แม่งมึงก็ได้แค่ข้างหลังนั่นแหละข้างหน้ามึงไม่
มาแล้วพูดเรื่องอะไร
โอ้โหแรงว่ะไอ้เฮียแม่ง
พูดเรื่องอะไรล่ะ
เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ของชีวิต
มิลินมีทั้งหน้าทั้งหลังอะมึงมันก็ดีมีแค่ข้างหลังนั่นแหละทำไมหรอ
บอกไอ้เหี้ยแวนมันต้องเจ็บจริงวะไอ้เหี้ยมันรู้สึกแปลกวะ
ไอ้เฮียแปลกๆว่ะพี่ไอ้เฮีย
ใช่
เออที่ปีเตอร์มาไปทักทายมันก่อน
ไหนอ่ะ
ข้างใน
ที่รักพี่แจ็คไม่ได้มาโรงพยาบาล
เอ้ยแล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่น้าเล่นพี่แจ็คพวกเรานะ
อ้าวว่าไง
เชียร์ภาพ
ต่อยนะต่อยตายนะ
สวัสดีน้องชายทำไร
ครับพี่สวัสดีครับพี่
วันนี้เขาปาร์ตี้กันเราไม่ปล่อยเหรอ
ปาร์ตี้อะไรเหรอ
ไอ้ปอ
หมอนอนนะครับ
no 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 โซนไกลไม่ไปนะ
ต่อยผมมาอีกแล้วหมอ
เฮียโท
จ๋า
โทรหาน้าให้หน่อยดีนะพี่แจ็คไปไว้ไหนไม่รู้
อะไรวะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวลงน้ำกันมั้ง
ได้หรอ
ไม่เอาพี่แจ็คลง
ตายแน่แน่
ตายแล้ว ทำไมวุ่น
เขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้รับตังค์
คนโดนจับเยอะอะเยอะมาก
ไม่พี่เรียกช่างยังเนี่ย
อ้าวมึงเรียกช่างยังอ่ะ
อ้าวผมจะไม่เรียกว่าผมนึกว่าพี่เรียกแม่ง
โอ้ไม่ต้องที่อู่ไป
จะไปเปลี่ยนชุดได้
เออไม่ต้องที่อู่ไป
ปะ
เบื่อหน้าแวนว่ะ
น่าจะเด้อว่ะเฮียไปเถอะไป
มึงทำไมอ่ะ
ทำไมเรา
ทำไม
กอดโชว์อะ
พี่รักไปเร็วพี่รักพี่รักไปเร็วไปเร็ว
ทิ้งน้ำไปแล้วมั้ง มาล้างกัน เออโอ๊ย
แต่แวน มาดิ พี่ยังรักแวนอยู่เหรอดูมันกวนตีนนะจะถูกไหม
เอาเป็นน้องชายอยู่แล้วก็ต้องรักมันสิ
ไม่
เอาละครับนะ อยู่ไหนครับเนี่ย
กำลังโยนเฮียแจ็คลงบันไดที่มันช่วยยากๆ
เดี๋ยวนะไม่เอา อย่าเพิ่ง เดี๋ยวมันจะช่วยไม่ได้ ไม่เอายังไม่เอาไปโยน
เอาไปแล้ว
โยนไปแล้วเหรอ
โยนไปแล้วแต่มันไม่ลง
โอเคถือว่าโอเคโอเครอดไปค่อยเคลียร์กันตอนนี้นะเอาตีเล่นไปก่อนแล้วกันเลี้ยงไปแล้วกันถือว่ารู้จักกันไป
อะไรนะ
อย่าเพิ่งเอาหายนะมันต้องหายาก
รู้จักมันที่ไหนกูไม่รู้จัก
ใจเย็นนะมันอยู่เอ็นจีพวกเรา มันอยู่เอ็นจีพวกเรานะ
ไอ้เหี้ยมันด่ากูแกมันด่าเฉินหัวล้านเอาไว้เหรอ
เออนะสมควรทำมันถูกแล้วแต่เพิ่งเอาหาย อย่าเพิ่งเอาหายครับ
มันมีเหรียญ40 เหรียญได้เยอะ
อย่าเอาหายแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนตึกอยู่บน
ตึกไหนโอเคครับได้เจออะไรมาร์กนะ
เจอ
ไหนเจออะไรโรงพยาบาลไหมเขาต้องไปโรงพยาบาล
ได้
โอเคนะครับโอเคครับ
โดนยึดอาวุธแน่ๆเลยโรงพยาบาลน่ะโดนปรับปะวะตี
จะโดนไม่โดนลองจะโดนยึดยังไงถ้าไม่มีตำรวจ ใช่ไหมฮะ โอเคครับนะ ครับครับนะเจอโรงพยาบาลรีเลือดด้วย ไอ้นาไปโยนเลยดิ เดี๋ยวพี่มาเมื่อแบบ
เฮ้ย แม่ อุ้ยช่างรู้ ถือแม่
เฮ้ยเราอย่าอิจฉาดิ เออ เอออย่าอิจฉาดิเนาะ ใช่ป่ะแวน
ก่อน
ก็เป็นได้ตัวจริงก็ผมเป็นตัวจริงเหรอง่าย
สำรอง
ผมตัวจริงครับ
ก่อนบ้างชัวร์
ผมตัวจริงครับ ผมตัวจริงครับ
โอเอนะโอเอนะโอเอ
เขาเบอร์น่ะ
มาละจ่ายตังค์ยังอ่ะ
ยัง
จ่ายตังค์กัน เอาโหลน้องสาวของพี่เท่าไหร่อ่ะทั้งหมดเอาไปไหนแล้ววะเดี๋ยวนี้ เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับทั้งหมดเท่าไหร่
600ค่ะพี่โทนี่กระเป๋า592พี่ได้เรียกอะไร
ไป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 
เติมลอง
ไปเร็ว อ่ะทำอะไรต่อครับพวกท่านน่าจะไปทำอะไรหรือเปล่า เขาน่าจะไปดูน้าก่อนนะมีเรื่องของพี่แจ็ค ฮัลโหลอยู่หรือเปล่า ไปทำอะไรต่อก่อนนะไหมบอกเขาได้นะ
ไม่ไป
อ้าว
ต้องวันจะเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดแล้วเขินไปเหรอ
ไม่ไป
มันไม่เปลี่ยนหรอกรู้
ไม่เอาต้องเปลี่ยนไม่ไปรไม่ไป
ได้เลย
ไปอะไรแบบไปเปลี่ยนชุด
นะแล้ว
ฮะ
พี่แจ็คอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ น่าจะนอนอยู่ข้างในมั้ง
ใช่เหรอผมขอดูอาการ ไอ้เหี้ยชีวิต เล่นกันเองซะแล้ว หมอ อ่ะหมอมีเคสข้างนอกปะเนี่ย หมอครับ
ครับ
มีเคสเบอร์ 71436เปล่า
นอนอยู่บนเตียง
อ๋อ
นู่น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 
เป็นอะไรอ่ะ
เจอกูแน่ไอ้แก่เนี่ย
ใครทำอะไร
บอกแล้วดูดวงให้แล้ว
แล้วแพ้
ชีวิตจะ
แล้วแพ้แก่ได้ไงอะ
เฮ้ยเฮียอะไรแก่แม่งรอซื้อจ้างไอ้นาจะไอ้จ้างไอ้พวกไอ้นั่นไป5,000ให้มาหลอกเอาให้กูลงจากรถกูโดนทีเดียวก็ตายแล้ว เหลี่ยมนักนะไอ้แก่
ไอ้แก่ที่บอกเป็นพ่อเลี้ยงเฮเฉินเลยนะ
ใช่เหรอ
เออเป็น
คู่ปรับกูตลอดการคู่ปรับกูตลอดการ หยอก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 น่ารู้แล้วเป็นพ่อพี่เฉินน่ะ
ลอง
อยากเช็คของซะหน่อยว่าของจริงหรือเปล่าได้ยินแต่ชื่อเสียง
ก็ลองของซะหน่อย
อืม
เป็นไงเรียบร้อยดีโดนอยู่ที่ไหนไป
ของจริง
ถ้าถามหมอว่าไปโผล่ที่ไหนมา
หมอบอกว่ากูหล่นจากบนตึก3 รอบหมอช่วยไม่ทัน เชี่ยโหดอำมหิตสุด
พี่แจ็คกูบอกเลยนะ แจ็ค
ๆว่า
บอกได้เลยเนี่ยแจ็คหนอซาสี่ชีวิตตาชีวิตมึงกำลังจะขาด
ไม่มีใครรับต่อผมได้หรอกเพราะผมอยู่บ้านคนเดียว จ๋าคิดถึงจัง
ไม่เปลี่ยนเสื้อเร็ว ไม่เปลี่ยน
เออนี่พี่แจ็คพี่แจ็คนี่แฟนผมพี่ชื่อมิลิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอเก่าแต่ไม่ใช่หมอแล้วตอนนี้
คุณหมอนิลิน
เออเอาละ
ไม่เปลี่ยนเสื้อ
แล้วมันอยู่ไม่อยู่ดีไม่อยากเป็นหมอแล้ว
ไม่เปลี่ยนเสื้อไม่เปลี่ยนเสื้อ
ตอนนี้ไหนแป๊บเอ้ยหมอเต็มแล้วครับมา
นี่ดูเรียกให้เต็มแล้วค่ะ
ไม่เป็นตำรวจจับพี่อะ
ไอ้ตำรวจจับพี่อ่ะไอ้ตำรวจจับพี่อ่ะ
ไม่หรอกน่าจะ
ขอบคุณนะครับ
อยู่กับเพื่อนๆก่อน
ขอให้เป็นตำรวจขอให้แบบว่ายศใหญ่ๆนะจะได้แบบว่ามีตังค์
เอาเราออกจากหมอแล้ว
ไม่ได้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 เก็บไม่ได้ ตัวนี้น้องชายปะ
มาสองอาทิตย์ก็เลย
คนนี้ครับ
กางเกงโอ้โห
มานานไป
เออพี่ผมแกะป๊อปคอร์นอยู่ครับ
เอาก็เลยออกก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาค่อยกลับไปหาใหม่นะ
โอเคค่ะ
คิดถึงไหมครับหมอโย
คิดถึง
คิดถึงเหมือนกันครับไม่เป็นไร
คิดถึงเหมือนกันนะคิดถึงเหมือนกันครับ
ถ้างั้นนะ ทำไมคุณไม่ใส่กางเกงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใส่ครับใส่ครับลายเสือดาวนะแม่ซื้อให้เมื่อวานเลยต้องใส่หน่อย
บ็อกเซอร์มันควร
ไม่ใช่บ็อกเซอร์ครับ อันนี้คือเกงแบบว่า คือกางเกงที่ผ่านแบบงานแฟชั่นโชว์มาครับ
Limited Edition น่ะเหรอคะ
ใช่ครับ Limited Edition ครับ คือช่วงนี้เป็นผู้นำแฟชั่นนะครับ ก็เลยต้องแบบว่าแหวกนิดนึง
คุณมีจุดขายด้วย
จุดไม่ขายครับ จุดไม่ขายนะครับ ไม่ขายครับ อยากได้เอาไปเลยครับ ให้ทั้งใจเลยครับคุณหมอ
โอ๊ย เดี๋ยวผมไปดีกว่า
ไปครับไว้เจอกัน
โดนผัวหมอเขาก็ทืบจ้าสัตว์เรียบร้อย
ใครวะ
เขามีผัวแล้วเอ้ยเขามีแฟนแล้วพี่
โอ้โหเฮี้ยมาก
หมอด้วยกันด้วย
ใช่เป็นหมอด้วยกันด้วยกระโดดทีนึงครับ ไปแล้ว
โอ้โหไอ้เฮียกูเจอนะอีกแล้วไอ้ฟัด แม่งเอ้ยเหมือนตามหลอกหลอนกูเลยเหมือนตามหลอกหลอนกูเลย
หาเรื่อง
ไม่นะ
เชื่อหรอก
นะ
มาก็ไม่เชื่อหรอก
นะจอดรถนะจอดรถฝั่งตรงข้ามเปล่า
ไม่เออก็นะจอดรถฝั่งข้ามจอดส่งผมไว้ที่นั่นแค่นั้น
นะครับ
ว่าไง
ขอโทษครับ
เอาเงินมา
เอาเท่าไหร่ครับ
โคตรติ่มไอ้เหี้ยโคตรติ่มแต่
ก็กูไม่ให้มึงยังไหมไอ้แก
รถเมื่อไหร่กูว่ามึงโดน
เหี้ยเอ้ย
เก่าไม่เก่าอ่ะแต่แม่สอนให้เหลาตั้งแต่เด็กอะครับนะ
เอ้ยอยากฟังเพลงว่ะไปฟังเพลงป่ะหาคนร้องเพลงดีกว่าไม่ใช่มึงกับพี่แจ็คมึงน่าจะโดนตียาวๆแน่เลยครับนะ
อีกรอบหนึ่งไม่พลาดแน่กูบอกเลย
อีกรอบนี่กูจะไปสักที่ที่แม่งออกไปได้แน่
นี่ตอนนี้
ไม่อะครับคนอย่างแจ๊มไม่มีแผ่วอะครับเล่นเล่นไอ้เสิร์ชเล่นเล่นหลบไปโอ้ยแกเอ้ย คิดไปคิดมาแล้วผมมอบก็ได้
คิดถึงนะคิดถึงนะ
มีเงินเท่าไหร่ถ่ายรูปบัญชีมาดิ
คิดถึงนะ
มีอยู่ไม่กี่บาทเองนะเอ้ยผมไม่มีโทรศัพท์
อ๋อผมเพิ่งให้ตังค์เขาไปเองนะ
โทนี่ให้มาไว้รับของอะนะ
น้ำไม่ตังค์ใช้เปล่าน้ำไม่เรียกอะไร
ไม่มีเลยเหลือ500
เรียกอะไรครับ
ให้เท่าไหร่
ให้หนึ่ง
ห้าดิ
หนึ่งไง100,000ไง
โอเค
จบเลยจบเลยอะ
583
แก่ก็แก่ตังค์ไม่มีได้ไงวะ แจกเด็กหมดกูว่าเนี่ย เที่ยวเล้าชัวร์
น้อง
ปากดี
น้อง
ดูทรงแล้ว
514
หน้าเหลื่อมใส
ขอบคุณมากโทนี่100,000ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เออโหทำได้เยอะครับ
แสนเหรอเรียกได้ประมาณ2 คน
เมื่อกี้นี้กูไปจ้างผู้หญิง10,000อ่ะ
โอ้โห
เห็นไหม
ถึงว่าตังค์หายไปไหนหมด
ไอ้เฮียชีวิตจริงชัด
ชีวิตจริงก็เฮียอะไรสัตว์
ๆอ๋อหยอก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 นะ อ๋อกูว่าแล้วทำไมนั่นมาขอรถกูจังเลย เหลี่ยมนักนะ
ทำไรเนี่ย
ตอนนี้ก็รอเฉยๆครับเพราะยาตอนนี้ผมไปเคลียร์ยาจะไปครับยาที่ตู้ต่อครับเอายาด้วยมังกรเอายาป่ะ
เออใช่ใช่แล้วเดี๋ยว
เอาเงินแดงมาด้วย
แวะแลนด์มาร์คก่อนเฮียไปเอาเงินแดงด้วย
อะไรครับ
เฮียไปถ่ายยาเข้า
นะ
อะไรครับน้าขออีกที
แก๊งไหนนักเลง
แก๊งไหนนักเลงตอนนี้โอ้โห แป้งไม่มีแก๊งไหนนักเลงเลย
ตอนนี้พี่ไปแล้วนะพี่กลับต่างจังหวัดก่อนนะผมไปแล้วนะไว้เจอกัน
ไปกาเตเลยมึงอะ
อ้าว เดี๋ยวก็ไม่ได้แก่ตายหรอกโอ้
ไอสัตว์เดี๋ยวก็ไม่ได้แก่หรอกมึงอะ
นั่น
รักนะ
ยังไม่ไป
กลับนานป่ะพี่กลับนานเปล่า
พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้มา
ไม่ ที่รักไม่มาหา
ตอนกลับไปลืมอมเหรียญด้วยนะ
เข้าไป
ที่นายที่รัก
พูดเยอะจังวะ พูดเยอะจังวะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยกูล้มซวยกูล้มกูล้มกูซวย
ไปก่อนเอายาไปเอาเงินแดงที่ตู้
ไปเดี๋ยวไปเอาเงินแดงแล้วเดี๋ยวไป
ที่รถ
ที่เจอที่ตู้เลยนะ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยโอ้ย
ไปครับนะ
โอเค
มีมวย
น้ามันต่อยเก่งนะอย่าไปต่อยมันนะ
พี่แวน
ปัก
น้าก็เก่งเหมือนกันไหม
ควักงี้ชอบเลยควักงี้ชอบเลยบอกว่าอย่าใช้อาวุธไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วนะกูพอแล้ว
จำไว้
นะกูล้มแม่งซ้ำไม่พักเลยเฮีย ไอ้เบนนะนอนแววกันไหมนอนเล็บเต็มแน่เลย หมดหลอดแน่เลยนะกู อ่ะ
ให้เขามาเหรอ
ฮะ
ที่เรียวนำให้เขาปะ
ใช่ครับเก็บไว้
ขอบคุณค่ะ
เออเอาฝ่ายเงินเขียว 2M อีกไกลอ่ะ ใจเย็น กันนะ
น่าจะยังไม่ทำงานน่าจะอยู่กับ
น้าไม่มีตังค์ใช้ครับ
ยาวๆ
เอาน้าไม่มีตังค์ใช้กันเมื่อวานคุยกันว่า
เหนื่อย
ถ้าไม่มีตังค์ใช้ผมหาได้ หามาเพื่อใช้อยู่แล้ว ผมหามาเพื่อใช้อยู่แล้วครับ ถ้าสมมติความฝันเรา2M มันมีอยู่แล้ว มันถึงอยู่แล้วครับเชื่อผมเถอะถ้าเราเอาเงินแดงไปแลกอะ